เสร็จอีกชามนึงของพี่ต้อย
ยายสั่งก็มาเลยค่ะ
มีเหลืองพิเศษนะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้ปรุงค่ะ
พิเศษสามห้านะครับ
ของป้าทิพย์กี่ถุงคะ
สี่ค่ะ
เกี่ยวหมดเด้อป้าทิพย์วันนี้อันนี้ไม่ใส่ลูกชิ้น
ปลาที่เกี๊ยวมดนะคะบะหมี่อย่างเดียวเนาะมันนี่
ไม่ดูเวลา
ใช่ไม่เอาลูกชิ้น
มันไม่ตาย
ขายมากี่ปีแล้วครับผม
โอ้ขายแต่ชามละสิบบาท
ตั้งแต่ชามละสิบบาทโอ้โห
นี่ของร้านหมูสามห้า
ผมเอามีเหลืองพิเศษนะ
เล็กเกียวเกียวหมดเลยเวลาเอาเส้นเล็กก็แล้วกันเนาะ
อันนี้มีเหลืองเนาะเหลือง
ครับมีบะหมี่ บะหมี่สอง
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทจ้ะแต่ก่อนนี่ขายยี่สิบยี่ห้าเพิ่งมาขึ้นนี่ได้เดือนกว่าๆเนี่ย
ครับ โอ้ สามสิบบาทเองครับ
ครับ
พิเศษเท่าไหร่ฮะ
สามสิบห้าครับ
โอ้สามสิบห้าเพิ่มห้าบาทเองโอ้ถูกมากเลย
ครับ เพิ่มอีกห้าบาทได้สองก้อนเนาะ
อืมครับผม ร้านพี่ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันเนาะขายประมาณกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ประมาณหกโมงถึงเก้าโมงครึ่ง
อ่าหกโมงเช้าก็มาทานได้แล้วนะครับอืม
เก้าโมงถึงสิบโมง ครับ
โอ้โหเริ่มต้นสามสิบบาทพิเศษเพิ่มห้าบาทนะโอ้โห อืมน่ากินมากเลยครับกลิ่นหอมลอยมา ร้านบะหมี่อะไรนะครับ บะ
ที่เรียกแต่ก๋วยเตี๋ยวโกแต่ก่อนนี้เล่ขายครับ
อ๋อครับผมชื่อร้านอะไรนะพี่
แต่ก่อนนี้ขายข้อไม้ครับ
ชื่อร้านอะไรนะฮะ
เตี๋ยวโก้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวโก๊ะ
ครับ
ครับผมอืมครับขายอยู่ที่อำเภอโชคชัย
จ้ะ
อ่า ขายทุกวันนะครับ
อืม
<laughs> บะหมี่เหลือง
เล็กก็บะหมี่ใส่ถุงได้ทำ
ไม่เล็กก็ใหญ่ค่ะ ใส่ถุงค่ะใส่ถุง ใหญ่แล้ว
หมูแดงที่ทำเองเหรอคะ
จ้า พวกกระเทียมพวกอะไรเจียวเองทุกอย่าง
ตัวเล็กมากเลยอะลูก
พาไปหาหมอ
เป็นไร
มาหาแม่เนี่ย